ผมอาจารย์ยิ้มยิปซีสยามนะครับ วันนี้ผมจะมาพยากรณ์ให้กับผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนพฤษภาคม 2556 การงานครับเราไปอย่างเร็วนะครับ การงานถือว่าดีไม่มีปัญหาทุกอย่างมั่นคงสุดนะฮะมั่นคงมั่นคั่งอยู่แล้วไม่มีปัญหาเลย นะฮะในเรื่องของการเงินนี่บอกงี้เลยนะครับ คิดขายที่นี่ขายตอนนี้ได้นะครับแล้วโชคดีมีกำไรด้วย ส่วนใครที่อยากจะมีที่แต่ยังไม่มีตังค์ซื้อ ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้อาจจะมีลาภลอยออกมาเป็นลาภก้อนโต นะครับอาจจะได้เรื่องของทรัพย์สินที่ดินมรดกนะครับ ในเรื่องของความรักนี่ไปได้สวยครับสบายๆนะครับไปไหนก็มีคนรักคนชอบนะครับ แต่ในเรื่องของสุขภาพร่างกายต้องระวังเกิดจากการที่ทำตัวเป็นคนกลางนี่นะฮะอันตรายมากนะฮะ จะทำให้เรามีปัญหากับคนรอบข้างได้ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเราออกถีบตัวออกมาเลยนะครับอย่าไปเป็นคนกลางเพราะมันอันตรายมากนะฮะ ดังนั้นนี่นะครับทุกคำพยากรณ์ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนพฤษภาคม 2556 ผมเคลียร์ครับสำหรับผู้ที่อยากจะรู้ลึกถึงรายละเอียดให้มากกว่านี้นะครับต้องการสนทนากับผมเป็นการส่วนตัวก็โทรมาที่หมายเลข 0864447899 และหมายเลขหนึ่งนะครับหมายเลข 0906652634 นะครับก็จะรับคำพยากรณ์เป็นการส่วนตัวสนทนาเป็นการส่วนตัวได้เลยทันทีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารหรืออยากจะดูกิจกรรมที่ทางศูนย์อบรมจัดขึ้นนี่ครับก็สามารถติดตามได้ที่ www.horotraining.com นะครับก็จะขึ้นที่อยู่ด้านล่างนี้จะมีทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลให้ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ต้องการจะเรียนนะครับในศาสตร์ของไพ่ยิปซีก็สามารถที่จะเข้าไปดูในเรื่องของ หลักสูตรการเรียนต่างๆว่ามีกี่หลักสูตรและใช้ระยะเวลากี่วันและเรียนกับอาจารย์ท่านใดนะครับเข้าไปที่ www.horotraining.com แล้วพบกันครับ